อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับนิคกี้ รีวิวนะครับ ทางช่อง Nic Channel นั่นเองนะครับผมอ่ะวันนี้ผมมีทีวีนะครับอ่าหนึ่งรุ่นนะครับ มารีวิวให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับผมให้ท่านผู้ชมได้ดูกันผมก็ติดกับลูกค้าด้วยนะครับ ต้องขออภัยนิดนึงนะครับอ่าเดี๋ยวผมมีอ่าทีวีนะครับหนึ่งรุ่นนะครับอ่าจะมีไซส์หลายไซส์นะ แต่ว่าผมจะอ่ารีวิวเป็นหนึ่งรุ่นนะครับผมแล้วก็ขนาดนะครับรุ่นนี้จะมีทั้งหมด สี่สิบสาม นิ้วนะครับ ห้าสิบ นิ้ว ห้าสิบห้า นิ้ว หกสิบห้า นิ้ว และ เจ็ดสิบห้า นิ้วนะครับผมอ่ะทีนี้ก่อนรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ผมนิดนึงนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมมานะก็เป็นหนึ่งรุ่นที่ผมอยากนำเสนอนะเพราะว่าราคาไม่สูงนะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่ขายดีตอนนี้แล้วก็สเปคเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมาก ถ้าเกิดว่าเทียบเทียบกับตัวอื่นเนี่ยตัวนี้จะสเปคสูงกว่าถึงสองเท่ากันเลยทีเดียวนะครับปกติแล้วเนี่ย ทีวีที่จะรองรับระบบแบบนี้ได้เนี่ยก็คือจะเป็นทีวีแบบว่าขั้นระดับ ระดับ ท็อประดับพรีเมียมนะครับถึงจะได้ฟังก์ชันแบบนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับ เราสามารถได้ฟังก์ชันระดับพรีเมียมหรือว่าระดับท็อปได้ในราคาเท่าเทียบเท่ากับตัวธรรมดานะนะครับผมต้องนิยามไว้ให้แบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรุ่นก่อนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็น ห้าสิบห้าอ่ารุ่นรุ่นที่ผมโชว์เนี่ยจะเป็น ห้าสิบห้า นิ้วนะครับรหัสรุ่นนะครับจะเป็น เอ หกพันห้าร้อย เค นะครับตัวนี้จะเป็น New สองพันยี่สิบสาม นะครับ อ่าแล้วก็ ตัวระบบภาพนะครับจะรองรับเป็น ยู เอช ดี สี่ เค แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ ตัว Smart ที วี เนี่ยใช้ระบบ Google ที วี นะครับรองรับ เอช ดี อาร์ นะครับ เอช ดี อาร์ สิบ นะครับอ่า Dolby Vision นะครับ Dolby Atmos นะครับผมแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี สอง พอร์ตนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ สาม พอร์ตนะครับผมอ่านะครับอันนี้คือ body นะครับหน้าตานะครับเดี๋ยวให้ดูขอบ ตัวทีวีสักนิดนึงนะครับตัวนี้ขอบบางนะครับโชว์ โชว์แบบว่าจอทีวีด้านนอกกันไปเลยนะครับอ่า คือแบบบางมากนะครับ ขาตั้งนะครับจะเป็นทรงแบบนี้ครับ อ่าขาตั้งจะเป็นทรงตัวทีนะครับแบบนี้ นะครับ ตัวกรอบนะครับจะเป็นวัสดุนะครับ อ่าตัดคลิปตัดคลิปสีเงินแบบนี้นะครับผม อ่านะฮะแล้วก็ body ด้านหลังนะครับจะเป็นโลหะนะครับผมซึ่งโลหะนี้ก็เป็นตัวโลหะที่ระบายความร้อนได้ดีนะครับเหมาะสำหรับทีวีที่มีอ่าแสงสว่างสูงนะครับผมก็จะทำการระบายความร้อนได้ดีนั่นเองนะครับ อ่านี้จะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังนะครับ ยู เอส บี เนี่ยจะอยู่คู่กันเลยนะครับสองพอร์ตนะครับผมแล้วก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับมีช่องเสียบหูฟังนะครับอ่าแล้วก็มี Optical สายแลนแล้วก็อ่าช่องที่เป็นเสียบสัญญาณทีวีนะครับภาคพื้นดินนะครับผมแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีเหลืองขาวแดงนะครับจะเป็นช่องเสียบ เอ วี ให้เราด้วยแต่ว่าผมกล้องผมเข้าไปไม่ถึงนะครับต้องขออภัยนิดหนึ่งเรียกได้ว่าช่องเชื่อมต่อยังมีให้ค่อนข้างที่จะครบเลยนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับในเรื่องของการซื้อทีวีรุ่นใหม่ไปแล้วจะใช้กับเครื่องเสียงรุ่นเก่าไม่ได้หรือว่าใช้กับระบบเก่าไม่ได้ตัวนี้รองรับให้อยู่นะครับผมอ่ะรีโมทนะครับรีโมทจะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็อ่าอันนี้มีไมโครโฟนนะครับไมโครโฟนตัว ที่ตัวรีโมทนะครับ เอาไว้ค้นหาด้วยเสียงภาษาไทยหรือว่าสั่งงานด้วยเสียงนั่นเองนะครับ มีปุ่มลัดมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube นะครับ YouTube Music นะครับ Google Play Store เอาไว้ดาวน์โหลดแอปนะครับ Prime Video อันนี้คือหน้าแอปทั้งหมดนะครับอ่านะอ่าทีวีรุ่นที่เป็น Android ที วี นะครับอ่าฟังก์ชันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ลูกเล่นเยอะบางท่านอ่าอาจจะยังไม่ ไม่ทราบนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันในคลิปนี้ได้นะครับผมในเรื่องของการใช้งานเบื้องต้นอ่ะล่าสุดนะที่ผมขายไปมีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ มาถามอ่าว่า สามารถที่จะเข้าดูบอลออนไลน์ได้ไหมถ้าเข้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับอ่าเดี๋ยววันนี้ผมทำให้ดูนะครับจริงๆมันทำได้นะครับผมแล้วก็หลายคนบอกว่าต้องเสียบเมาส์เสียบคีย์บอร์ดเพื่อให้อ่า control ได้ ได้ไวขึ้นอ่าจริงๆเสียบได้นะครับ เสียบเป็นเมาส์ไร้สายก็ได้คีย์บอร์ดไร้สายก็ได้นะครับ หรือจะแบบมีสายก็ได้ แล้วแต่การใช้งานแต่จริงๆเราไม่ต้องใช้ก็ได้ครับผมนะครับ สมมติว่าเราเข้าเบราว์เซอร์ปุ๊บ นะครับ อันนี้เดี๋ยวผม อ่าขอพูดเรื่องนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อกันด้วยสเปคนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเข้า Google ปุ๊บนะครับรีโมทไม่ต้องชี้ที่ทีวีนะ เพราะรีโมทจะเป็นบลูทูธเราจะหันไปทางไหนก็ได้ครับ หรือเราไม่ต้องยกมาหาทีวีก็ได้นะครับ แต่นี่ผมยกขึ้นมาให้ให้ดูว่าผมกดรีโมทนั่นเองนะครับอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไม่ไม่ต้องโชว์รีโมทแล้วนะครับอ่านะครับ ทีนี้เวลาที่เราเลื่อนนะครับ เลื่อนซ้ายขวาบนล่างเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าเลื่อนยาวกดค้างนะครับ หรือว่าถ้าขยับก็กดหนึ่งทีนะครับ แต่หลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าตัว รีโมทเนี่ยมี scroll เมาส์นะครับมีการเลื่อนแถบนะสมมตินะผมเข้าเว็บ อ่าสักหนึ่งเว็บแล้วกันนะครับ อ่าเว็บนี้ที่เป็นเว็บที่ผมใช้ดูในเรื่องของฟุตบอลนะครับอ่าเผื่อใครจะนำไปใช้ ก็ได้นะครับผมไม่ห่วงไม่ห้ามนะครับผมอ่าก็เป็นทริคอ่าเดี๋ยวนะผมไม่ได้ใส่แว่นขออภัยนิดนึง อ่าจริงๆอ่ะตรงนี้อ่าเดี๋ยวผมบอกแบบนี้เลยดีกว่าผมขอข้ามนี้เลยนะเพราะว่า basic แบบนี้หลายท่านน่าจะรู้แล้วในเรื่องของการพิมพ์ใช่ไหมครับแต่จริงๆตัวนี้เราไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์ครับผมเรากดนี่ครับอ่าสังเกตที่ตรงนี้เห็นไหมครับ Press and hold นะครับก็คือ to speak เราสามารถกดแล้วพูดได้เลยนะครับ เก้าสิบเก้า ฟุตบอล นะครับอ่าเนี่ยครับก็จะพิมพ์มาได้หน่อยผม ไกลไปอ่ะนะ ฟุตบอล นี่ครับ อ่านะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้นะครับแล้วเพิ่งรู้นะครับ พิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับอ่ากด enter นะครับ ทีนี้นะครับ เวลาที่เราจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ สังเกตตัวนี้ครับ อ่านะครับ เราสามารถใช้เป็นตัวนี้เป็น scroll เมาส์ได้นะครับ อ่า หลายคนบอกว่าเวลานั้นต้องมากดค้างใช่ไหมกดแบบนี้ค้างอ่าขึ้นค้างอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่จริงๆตัวเครื่องบอกอยู่นี่นะ ในการเปลี่ยนหน้าครับกดตัวนี้นะครับ ซี เอช นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้นะครับ อ่า นะฮะ ทีนี้อ่ะ ผมเลื่อนก่อน อ่ะเข้าเว็บไซต์ก่อนปึ๊บถ้าเกิดว่าตัวหนังสือเล็กไปนะครับให้มาทางด้านขวามือบนนะครับเออนะกดมาปึ๊บ นี่นะครับ ให้มาตั้งนะครับตั้งค่าหรือว่า ตัว ขนาดนะครับนี่เลยนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น อ่าหรือจะลดลงแบบนี้ นะครับตามความสะดวกตามความต้องการตามระยะดูของเราเลยนะครับอ่านะครับ อ่ะผมเข้าให้ก่อน ตัว scroll เมาส์นะครับที่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้นะครับท่านใดที่ชมอยู่นะครับแล้วเพิ่งรู้นะครับผมอ่าสามารถพิมพ์บอกกันได้นะครับความรู้ดีๆแบบนี้นะครับหรือว่าท่านใดที่รู้อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถที่จะพิมพ์มาบอกกันได้นะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมเพิ่งรู้จริงๆนะครับเพราะว่าผมลอง test ลองเล่นดูนะครับว่าจะทำยังไงเอ๊ะจะให้อ่าท่านผู้ชมเนี่ยได้เก็บความรู้นะครับจากที่ผมลองหัดเล่นจากหน้าร้านนะครับผมแล้วก็เอามาบอกกันนะครับอ่า นี่เลยปึ๊บ อ่าอันนี้ผมเปิดให้ให้ดูแค่แป๊บเดียวนะว่าตัวเครื่องสามารถเล่นได้สามารถทำได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเปิดเปิดนานไปเดี๋ยวผมจะโดนในเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับผมนี่ปึ๊บ ง่ายๆแบบนี้เลยครับผมอ่าผมขออนุญาตปิดนะครับอ่านะครับอ่ะเดี๋ยวมาที่สเปคกันต่อนะครับ อ่าอันนี้ก็คือสอง สองที่แล้วนะหนึ่งเลยคือการใช้ คำสั่งเสียงนะครับในการพิมพ์นะครับผมหรือว่าใช้ตัวนี้นะเป็น scroll เมาส์นะครับผมแล้วก็หน้านี้สมมติว่าเรา อยู่หน้าไหนก็แล้วแต่อยู่แอปพลิเคชันไหนก็แล้วแต่แล้วต้องการที่จะสั่งงานด้วยเสียงเรากดตัวนี้ได้เลยนะครับกดค้างแล้วสังเกตที่มุมจอด้านบนข้างซ้ายนะครับอ่าอันนี้ผมกดย้อนกลับก่อนเพราะตัวเครื่องฟังผมอยู่สมมติว่าเราต้องการดูหนังฟังเพลงนะครับหรือว่าต้องการค้นหาคลิปต่างๆเอาสมมตินะครับผมกดปึ๊บ นิคกี้ รีวิว อ่าสามารถค้นหาช่องผมก็ได้นะครับผมนี่นะครับก็เข้าไปดูคลิปผมได้นะ อ่านะครับผมก็ผมก็จะคอยอัปเดตนะครับคลิปอยู่เรื่อยๆนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมรับฟังกันได้นะครับผมอ่า นะครับประมาณนี้แล้วก็ข้อดีของ Google ที วี นะครับสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับผมแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายท่านยังไม่รู้นะครับว่า Google ที วี นะครับมีกล่อง เอ ไอ เอส Play นะครับอยู่ในเครื่องแล้วแล้วก็มีกล่อง True ไอ ดี ที วี อยู่ในเครื่องแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อรุ่นนี้ไปปุ๊บนะครับเราไม่ต้องเสียบกล่อง เอ ไอ เอส Play แล้วไม่ต้องเสียบกล่อง True ไอ ดี ที วี แล้วนะครับสามารถที่จะดูทีวีออนไลน์ได้เลยรายการนะครับภาพยนตร์นะครับต่างๆต่อให้เราไม่ได้ใช้ บริการเครือข่ายของ เอ ไอ เอส Play หรือ True ไอ ดี เราก็สามารถที่จะเปิดไปดูทีวีออนไลน์ได้ปกติช่องสามห้าเจ็ดเก้านะครับผมไม่ต้องลงชื่อเข้าใช้ก็ได้ไม่ต้องมีบัญชีก็ได้หรือถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนที่ อ่าท่านผู้ชมท่านไหนติดลูกค้าท่านผู้ชมท่านไหนที่อ่าเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับก็เข้าสู่ระบบครับผมนะครับระบบด้านนี้ นะครับ อ่าขอแตะโฟกัสนิดนึง อ่านะครับก็สามารถที่จะเข้าไปรับชมแบบอ่าเซเลเนตนะครับหรือว่า วี ไอ พี นะแบบสมาชิกได้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการ อ่าช่องทีวีนะครับอ่าช่องทีวีพิเศษนะครับผมหรือว่ารายการกีฬานะครับต่างๆที่เป็นถ่ายทอดสดแบบนี้นะครับผมก็ ภาพยนตร์รวมถึงภาพยนตร์ด้วยนะครับซีรีส์ต่างๆนะสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับผมอ่าแล้วก็ ทีวีนะครับใช้งานง่ายใช้งานเหมือน ทีวีโดยทั่วไปเลยเหมือนเราเสียบเสาอากาศเลยนะครับอยากจะเปลี่ยนช่องกดตัวเลขได้เลยนะครับผมกดอย่าลืมกดโอเคด้วยถ้าเกิดว่าจะให้เปลี่ยนไวนะครับถ้าไม่กดโอเคเครื่องก็จะรอแป๊บหนึ่งแล้วค่อยเปลี่ยนถูกไหมครับสมมตินะผมเปลี่ยนสามกดสามสามกดโอเคปุ๊บเปลี่ยนเลยนะครับไม่ต้องรอแต่ถ้าเกิดว่าผมกดอ่าสมมตินะสามสองนะครับกดแล้วไม่กดโอเค นะครับเครื่องก็จะขึ้นไว้รอแป๊บหนึ่งเครื่องถึงจะเปลี่ยนแบบนี้ อ่าอันนี้ก็เป็นทริคการใช้เล็กๆน้อยๆนะครับที่นำมาฝากกันนะครับผมอ่ะทีนี้ตัวเครื่องนะครับในเรื่องของสเปคตัวนี้ อ่า รองรับ อ่า frame rate ภาพสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์นะครับผมนะครับรองรับ Dolby Vision นะครับในเรื่องของระบบภาพที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับแล้วก็ระบบเสียงที่เป็น Dolby Atmos นะครับเป็นระบบเสียงที่สมจริงที่สุดณตอนนี้นะครับผมอ่าแล้วก็อ่าในเรื่องของการเล่นเกมตัวนี้ก็รองรับถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะซื้อไปเล่นเกมนะครับตัวนี้มีในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าเกมนะครับ เขาเรียกอะไรล่ะ motion นะครับผมนะในเรื่องการตอบสนองเกมนะครับอย่าลืมปรับเปลี่ยนโหมดภาพไปเป็นโหมดเกมด้วยนะครับผมเพื่อให้ได้การตอบสนองที่ไวขึ้นนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับ เรียกได้ว่าราคาอ่ะเดี๋ยวลืมพูดถึงราคาเลยนะครับถ้าถ้ารุ่นนี้นะครับไซส์สี่สิบสามนิ้วคือตัวด้านบนนะครับวันนี้ขายไปหลายเครื่องแล้วนะครับก็ปกติในราคาอยู่ที่เปิดตรงที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ขายราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วเรามีโปรโมชั่นเหลือ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทครับผมนะครับท่านใดสนใจนะครับก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้คลิปได้นะครับผมมีเพจ นิคกี้ รีวิว นะครับอ่าเอาไว้สอบถามโปรโมชั่นนะครับอ่าสอบถามข้อมูลสินค้าต่างๆนะครับภายในเพจได้เลยนะครับจะมีแอดมินคอยตอบให้อยู่ตลอดนะครับผมแล้วก็มีบริการจัดส่งให้ฟรีด้วยทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นเสริมดีๆมากมายนะครับรวมไปถึงของแถมด้วยนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับของแถมผมก็จะมีบางรุ่นนะรุ่นที่ร่วมรายการนะครับก็จะมีบัตร วี ไอ พี นะครับบัตร วี ไอ พี การ์ดเอาไว้ขยายการรับประกันนะครับจากสามปีเป็นห้าปีนั่นเองนะครับผมแล้วก็ของแถมจะมีพวกสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยแล้วก็บัตรอ่ ดู วี ไอ ยู ฟรีนะครับ ถ้าท่านใดสนใจยังไงก็ inbox เข้ามาสอบถามกันได้นะครับอ่าแล้วก็ไซส์ ห้าสิบห้า นิ้วตัวนี้นะครับ ห้าสิบห้า นิ้วจาก หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลดเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้ครับผม หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับอ่าได้สเปคระดับนี้กันเลยนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมแล้วก็อ่าไซส์ เจ็ดสิบห้า นะครับที่จัดโปรโมชั่นอยู่ เจ็ดสิบห้า นิ้วเนี่ยราคาปกติเนี่ย สามหมื่น กว่านะครับ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ขายปกติ สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจัดโปรโมชั่น สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทครับผมแล้วก็ทักซื้อนะครับผ่านเพจนิคกี้รีวิวลดเพิ่มให้อีก หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับก็จะอยู่ที่ สองหมื่น นะครับ อ่า สองหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับผมถูกไหมเอา สองหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับลบไป หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมมาแล้วก็ได้ไซส์ เจ็ดสิบห้า นิ้วเลยนะครับแบบนี้เลยแบบว่าใหญ่อลังการเลยนะครับแล้วก็ท่านใดที่สนใจที่จะติดผนังนะครับสามารถซื้อขายึดผนังคู่กับทีวีเรามีบริการจัดส่งและติดตั้งฟรีให้ถึงที่บ้านเลยรับประกันงานติดตั้งให้ด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบวันกรณีหลุดร่วงมาทางเรารับผิดชอบให้นะครับ ส่วนตัวทีวีรับประกันสามปีนะครับเครื่องเสียภายในเจ็ดวันเปลี่ยนเครื่องให้ใหม่นะครับผมอ่าถ้าสนใจก็อย่าลืมทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในเรื่องของคลิปต่อไปนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับว่าเดี๋ยวผมจะเอารุ่นไหนนะครับอ่าระบบไหนแบบไหนนะครับมารีวิวให้ดูกันก็ฝากกดติดตามไปด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ